คุณภูผาเน้นย้ำไปแล้วเรื่องของการปราบปรามป้องปราม
ครับ อืม
หรือบำบัดยาเสพติดในสังคมปัจจุบันนะครับที่จังหวัดพิจิตรเองก็มีการประชุมศูนย์ปฏิบัติการนะครับติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพสังคมป้องกันปราบปรามยาเสพติดครับ
ครับ
ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ศูนย์ปฏิบัติการติดตามเร่งรัดการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพ ทางสังคมนะฮะป้องกันปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ 1 ประจำปี 2518 นี้นะครับที่ห้องประชุมภูธรจังหวัดพิจิตรผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบ Cisco Webex Meeting นะครับไปยังศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 76 จังหวัดเลยทีเดียวและกรุงเทพมหานคร ในที่ประชุมครับมีการรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับยาเสพติดระหว่างวันที่ 18 ธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึง 5 มกราคมปีนี้นะครับพบว่าพื้นที่นำเข้ายาเสพติดมากที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งมีการขนยาเสพติดโดยใช้ช่องทางพัสดุ ภัณฑ์ของบริษัทเอกชนด้วย
โอ
ล็อต้ใหญ่ครับสุดจับได้เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปีที่ผ่านมา เป็นของกลางนะฮะยาไอซ์
อืม
1,418 กิโลกรัมคุณพระเกือบตันครึ่ง
เยอะมากนะฮะ
นะฮะนอกจากนี้ช่วงปีใหม่เองก็พบยาเสพติดกลุ่มปาร์ตี้สังสรรค์ได้แก่คีตามีนแฮปปี้วอเตอร์อันนี้แพรมๆมาด้วย
มันคืออะไรเนี่ยคุณ
เดี๋ยวอธิบายต่อเอาอ่านข่าวให้จบก่อน
คีตามีน Happy Water ครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยยังมีการรายงานการจับกลุ่มข้อหาร้ายแรงด้วยนะครับเป็นข้อหาสมคบแล้วก็สนับสนุนการยึดอายัดทรัพย์สินคดียาเสพติดการดำเนินการทางด้านของเครือข่ายรายสำคัญและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับการนำผู้เสพผู้ติดและก็ผู้เสพที่มีอาการแทรกซ้อนทางด้านสุขภาพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาแล้วก็การดูแลช่วยเหลือผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับการดำเนินการต่อกลุ่มเสี่ยงการจัดระเบียบสังคมและการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคเอกชนด้วยล่ะครับ